ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າເນາະ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງເວີນສາຍປ່າ. ຕອນນີ້ຍັງຫາຢູ່ຫາກິນຢູ່ທີ່ດົງສີທວນ ເມືອງທ່າວັງທອງ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ມາສາມຄົນ ຄົນກັບພານສູນ 0.000 ເນາະ ແລະກະລຸງພອດ. ມື້ນີ້ເປັນມື້ສຸດທ້າຍພີ່ນ້ອງ ມື້ກັບບ້ານ ຖືວ່າຄືນນີ້ເຮົາໄປການເນາະ ເຮົາໄດ້ອາຫານດີມາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈະໄດ້ເຮົາຈັ່ງຈະມາຄົວປັນກັນ ປັນກັນແລ້ວເຮົາຈັ່ງກັບບ້ານເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົາໄປນັ້ນບໍ່ ພັນສູນ? ພະຍາຍາມກັບພ້ອມເດ້ມື້ນີ້ເນາະ.
ໂອ້ ໄປເລີຍ 50
50 ຫຼັງບໍ່? ປາ ແຕ່ພັນສູນເພິ່ນໃສ່ກັບແຕ່ແລງວັດນີ້ ພໍດີ 50 ຫຼັງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ມາລຸ້ນກັນກັບພັນສູນວ່າຊິໝານຫຍັງເນາະ ກັບ 50 ຫຼັງພັນສູນ. <laughs> ໂອ້ ບັນຍາກາດ
ເຄິ່ງໂລ ເຄິ່ງໂລ
ບັນຍາກາດຕອນເຊົ້າພີ່ນ້ອງ
ອາກາດດີ
ຢູ່ທີ່ດ່ານນ້ຳຄຳເມັກ ນອນຢູ່ນີ້ເປັນຄືນທີສອງ ມື້ນີ້ເປັນມື້ກັບບ້ານ ກັບແລ້ວມື້ນີ້ເນາະ ພັນສູນເນາະ.
ໂອ້ ກັບແລ້ວ
ກັບແລ້ວ ເຂົ້າກໍໝົດ ອີຫຍັງກໍໝົດ ບໍ່ກັບບໍ່ໄດ້ເດ້ <laughs> ໄປແລ້ວມາໃໝ່ເນາະ.
ກັບແລ້ວເວີຍ.
ລຸງພອນລາວຍັງໄປກົກໝາກໄຮ ກົກໝາກໄຮທີ່ຂ້ອຍພົກເນາະ ລາວໄປ.
ໄກໆໆ ຄັບ.
ສຽງໄກ່ຫຼາຍເນາະ ສຽງໄກ່ເນາະ. ຜາແຈ້ງເໜືອ.
ມັນໄປຍ່ອງໄກ່ເລີຍຍາກ.
ກິນກາເຟແຕ່ເຊົ້າເນາະ.
ໂອ້
<laughs> ໂອ້ ໜາວໄດ້ຄືນ ໜາວແຮງໄດ້ຄືນນີ້ ປ້າ
ນອນໄດ້ໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງ ຄັນບໍ່ບັບ.
ວ່າເຮົາມາແຕ່ການຄືນນີ້ ປະມານຈັກໂມງກໍ 12 ໂມງປາຍ ຫາບ່າຍໂມງໜຶ່ງເນາະ.
2 ໂມງ 58.
ຍັງໄດ້ເສຍບ່າຍໂມງໜຶ່ງເນາະ.
ຍັງແຕ່
ໄດ້
ໄປບ່າຍໂມງໂລດແຫຼະ
ຕີ 1 ຕີ 1
ໄດ້ຕີ 1 ແລ້ວ.
ໂຕ ມານອນບໍ່ເປັນຫຼັບເປັນຝັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນອນໄດ້ບໍ່ 2 ຊົ່ວໂມງ 3 ຊົ່ວໂມງ ຄັນຮອດກໍດີ. ໜາວ ໜາວຈົນຈະສະບັ້ນ. ແລ້ວເຮົາກໍກຽມເຄື່ອງກຽມຂອງໄວ້ <coughs> ຍັງຊິໄປຢາມກັບຢູ່ເດ້ດຽວນີ້ ຍັງຖ້າລຸງພອດມາ ພັດຜູ້ນັ້ນພາໄປໃສ່ກັບ ພັດ
ຫາພານເຖົ້າມາ
ໄປພາໄປໃສ່ກັບ ພັດຊຸມເຮົາພັດບໍ່ເຄີຍໄປຈັກເທື່ອເຂດນັ້ນເນາະ ຢ້ານຫຼົງທີບຕິ ຄັນລາວບໍ່ພາໄປ.
โอ้พันศูนย์กำลังกินหนึ่งเข่าบ่ หนึ่งเข่าก่อนเนาะ
เขาเย็น เขาเย็นเอาก็ พอได้กินข้าวหอนๆเนี่ย
หนึ่งเข่าทาลุงพรลุงพรลังยังไปพกกมให้ มื้อนี้เปลี่ยนให้เพิ่นไปพกได้มื้อนี้ได้ ดักเบิ่ง อย่าน่าเพิ่นมัน เฮานึ่งข้าวสุกนี่เฮาก็สิเริ่มคั่วอีเห็นเนาะ ตัวมันขึ้นนี่ เพิ่นนี่เนาะ มันมากับพานศูนย์นี่อยากมันเด้อมากับพานศูนย์นี่
คนมันมานอยู่แหละ
<laughs>
บ่ได้หนึ่งตรงไหนหนึ่งนะคนมันมานอยู่แหละ
แต่ ไงนี่เลยเนาะเอ้โหหางกันทวนเลย ดูพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าอันดาด โอ้เตือนกำลังเริ่มขึ้น
คักดี
น้ำหมอกตกแห้งขนาดเลย เพราะว่าตอนแรงวันนี่ลมเนาะลมแห้งบัดตอนคอนสิแจ้งหนาวโอ้ ดุกดังไฟกลางคืนทึก
โอ้เนี่ยเอามาแล้ว
ไปแล้วก่อน ตะพานใหญ่เพิ่นก็มาเลยทึกมาเลย
ผมเป็นง่ายแล้วแหละ บาทเดียวแตกฉับได้เด้
เป็นได้เป็นได้ <laughs> มันสวยโผดเนาะ เอากระหอก บ่ได้ซ้ำ
บ่ได้ซ้ำ
จักโตเห็นกระหอก
โอ้ยสองสามโตพุ่นเลยหลาย้
โอ คือว่าก็มันกลมมังให้มันแปลนแห้งเลยมันมาต่ำกระหอกเนาะ
มันมาต่ำ
อะไรฮะเฮามันจะเฮามาสิมาคั่ว อีเห็นเฮานี่แหละจักหน่อยให้พันศูนย์หนึ่งข้าวสุกก่อน กินข้าวจังไปก็ได้นะกินข้าวสักคักจังค่อยไป
ที่เขาไปหาหอย
บ่แล้วถุงยางปันกันใส่เฮ็ดใส่เฮ็ด
ทิมแล้ว
ทิ่มถุงยาง
หาสอบเฮ็ดบดพร้อมเลย
แต่ก็ยังนิ่มอยู่เลยสาวนี่เว้ย
กระแต
มาหัน
มันปบข่อยวัดมันคงให้ กระแตโตจีแล้ว
มาก็มาพี่ใบหมูตัวหนึงห้องหมอตัวหนึง อันนี้ล่อเขาบ่คิด มาหมูเอามาแต่ห้องหมอเฮ็ดมาเพียขี้กินข้าวอีงี้ขะยางไง เฮ้ยจะกินบ่อาหารก็กินกับห้องหมอแหละ หยอกกันน่ะจน11โมงหมูจนยืน เอาไปเสื่องปะไว้ในป่า
ในหมูและเสื่อง
อันยอกัน
ได้หมูแต่4โมง4โมงเช้าจน11โมงจนหมูยืนอยู่
เดี๋ยวก็ยัง
<laughs> โอ้ได้หมูแล้วมาตัวหมู
หมูเสื่องปะอีพุ่นเอาแต่ห้องหมอมากินกับห้องกินอีแล้วก็ห้องคนสี่คนห้องหมอตัวนึงเฮ็ดมาเพื่อ
ไอ้ยอ
<laughs>
มั่ว หมัวไปตี้หมัวสัญญานี่เอ้ยบ่ได้เชื่อนะ เบิ่งที่สุดปืนแม่นของมันแล้วนี่เห็นแตะเลือดนี่ยี่ล้อก็คือยี่ล้อแล้วไปแม่นของมันนี่ไป ผ่านไปหมูผู้นี้11โมงอะไรยืนมันละหมูเอ้ย
เอาเฮาก็สิมาคั่วอาหารกินตอนเช้าพี่น้องเพราะว่าเฮาได้ อีเห็นคืนนี่ กินแล้วเฮาจังไปยามกลับเนาะ
เบาเลย
ไปแล้วเนาะ ทำออก ไปโอ้แกะกันมา
ก่อนฮะ เลยแล้วมันกินเลยแล้วมีเหล้ามีแกม
โอ้ถือบี้มันเมื่อคืนนี่
อืม
โอ้ ไปช่อยหน่อยไม่ได้เข้ากันเด้
คำใหญ่คำตาโตว่ะ
โอ้โก จะช่อยหน่อยก็เอ้ยมันนั่นแหละ
จำบักลุง ข้าผู้มูก็ตาย
<laughs> อ่า
เอา
ลุยเลยได้
เอาเลยนะ
นี่ โอ้ถึงจะได้กินเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย
แซ่บพี่น้องเอ้ย
มะขามไม่ได้ทุบลงว่ามะขาม ทุบลงแก้วหันได้ ทุบหมดแดงหมดแดง นี่คูลงรถนี่
มันจะใส่แจ่วอ่ะ
เด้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 เออ
แจ่วใส่หมดแดง
อาโก
สุดยอด
เบิ่งที่ลองเบิ่ง
เอา โอ้หักละหักละหัก
ซอยตับลงเลย
เอา นั่นแหละบ่เรื่องนี้กินเทื่อหนึ่งเนาะอาหารป่าผ่านศูนย์ 0.0000 ขึ้นกองใหม่กลางคืนเลย
นี่ เอา
นี่แหละ เอา เนี่ย เขาพร้อมนะ
โอ้ย ไปกินตอนได้บ่กินตอนนี้เขา
อย่าพยายามกลับจอยนะ ไหวเหรอ บีบ่ฮะ ยังอยู่บ่
บ่ได้นะ
ได้ก็ลงหมดเลยนะ
เอาอยู่บ่ตับนี่คอยบ่ได้กินน้ำได้ตับนะ
พอ
นี่เด้นี่ พ่อคือพ่ออ้ำ ถามข่อยเรื่องตับเรื่องติบ ว่าชีนั่งแหละอย่าถาม ฮะ กินแล้วได้
เอากิน
เด้อ บีบอีก
เอาคักอะไร กินเต็มหมักเลยเฮิงมันจะได้กินทีหนึ่ง ผ่านศูนย์เห็ดแล้ว สามคน ตัวห้ามาคนนี้มันนะมาเถอะเนาะ
มาพี่น้องมากินของกันมา
มาเด้อมาเด้อ
ได้อาหารดีเด้อ คักคักคักพี่น้องครับ
เข้ากันทุกใหม่
โอ้
นั่นนี่โอ้คักนั่นนี่
ตับเนาะ
สัตว์ป่าตับมั่ง โอ้
สุดยอดเลย
เอา กินตามผู้มักของกินขึ้นกับผู้มักพี่น้องเลย ของขักขึ้นกับผู้กินอีก นี่
มาเติมเห็นกินหลายน้ำ
โอ้
คือหอดพันเติงอยู่แต่อาหารดี
หอดแล้วเว้ย
เธอยังเมื่อเวียก อยู่เวียดนาม แต่แดนเวียดนาม เหมือนเขามาแล้ว
หมอหนับน้ำ หมดเลยนี่ เรียบร้อยแล้วนะ ถือว่าจบเท่เลย
น้อยผู้ที่คำผู้ที่ครับ แซ่บ
อ้าวหน่อยก็เชี่ยวหน่อยจนแหนมบ่เห็น
อืม
<laughs> จนแหนมบ่เห็นเด้อ
อาหารดีตอนเช้า
โอ้
เอาปลาเบิ่ง
ไม่เข้ากันได้ตัวนี้หน่อย
อาหารดีตอนเช้า เจียวเผ็ดปวดกันเนาะ พอดีพันศูนย์พอดีเนาะ
กินแบบบ่ไก่ไผ่ปุ๊ของไผ่
กินแบบบุไก่ไผ่อยู่แต่หักมันสุกแล้วได้แหละ
ได้ยัง
โอ้นกยังลายแท้บ่ ตัว
กินนะ
กิน ทำเขา
สวยเดี๋ยวมา
เอานะ บ่มักตอนนั้น
นี่ได้กินย้อนผ่านศูนย์เด้อ ผ่านศูนย์โอ้บินก็ใหม่กลางคืนขึ้นเนาะ
เออ โอ้โห
อีหลาอีเรือ
ของแท้
หันใจติดบ่หันจะไปติดได้เนาะคืนเนาะ
โอ้บ่ติดบ่อยากติดแล้ว
โอ้
คน
น้ำก็บ่มีหอน้ำจะกิน
ลงมาบัด หาน้ำบ่มี บ้า
<laughs> อยู่ในกลางดงเสียน้ำไหมเฮ้ย ผ่านศูนย์เป็นผู้บินกงใหม่มันอยู่ในอุ่มพี่น้องขึ้นไปเอาคืนนี่ ปลาบ่ได้และอาหารดีเนาะ เนาะไอ้ก็ซูซี่เอา
นั่งมัน กินมาสิ หมดเลยมันกิน มันกินข้าวโค้ง
เออก็กินข้าวโค้งแล้วเฮาก็ได้
เออ
กินกูมื้อนี่ เขาบ่ไปกินดอกอันไก่กองไผ่
อืม
อ้าว สุก ที่ถอนหาง
ไป
แต่กลุ่มตัวนี้เนาะบ่มีน้ำอ้อยหน้าเนาะ
อืม
มีผู้มักน้ำอ้อยหน้าบ่คือกลุ่มพันประหลาดนะพันประหลาดนี่ให้
โอ้
น้ำอ้อยหน้าแล้วขนาดอาหารดีเลยนี่เย็นกันแล้ว พันประหลาด แต่พันศูนย์นี่ก็มักกินอยู่แต่ว่าบ่มีหมู่ก็บ่กินอีกได้เพิ่น
กินนะผู้เดียว
ผู้เดียวบ่กินพันศูนย์ คันไปเจอกลุ่มพันประหลาดนี่โอ้เพิ่นก็เด้
โอ้ สายเมา
ธรรมดา อยู่ภาคเซ่ก็ได้ยินแต่เสียงเพิ่น
สายเมาดีแหละ
นะการหาอยู่หากิน ได้คือมาน บ่มานแสดงว่าบ่ได้ น้ำค่ำเนี่ยก่อนน้ำค่ำ
เมฆ
น้ำค่ำสมิกมันเป็นทางอยู่นี่ โอ้คักเลย โอ้น้ำค่ำนี่มันกินตลอดแรงตลอดพ้นเลยนะมันเป็นวังน้ำค่ำเนาะแล้วน้ำค่ำนี่กินตลอดแรงตลอดพ้นตะพันใหญ่เพิ่นว่า น้ำใสคักอะไรเลยพี่น้องเอ้ย
ไหลลวดลัดพื้นมาพูด
โอ้ โอ้
บอกเขามันไหลลัดพื้นมาอีก
โอ้ น้ำเด้อใสคักอะไรเลยนี่ ถือว่ากินตลอดแรงตลอดพ้นเลยเนี่ยเขาเอิ้นคำเมกคำเมกน้ำตัวใดบ่จักคือนี่ตะกกสเมกหลายแท้เขาเอิ้นคำเมก น้ำนี่สุดยอดเรื่องใส ถือว่ายังน้ำค่ำนี่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่พี่น้องเอ้ย เอาตั้งทับอยู่เถิด ไม่แล้วบ่จัก
โอ้บ่ได้เฮิงได้จี
ไม่แล้วไม่แล้ว ไม่แล้วพันซุนโอ้ยฮอนฮอนฮอน โอ้โหกาจับแล้วพันซุนเลย กาจับเลย ศูนย์
เออ
เด้อ
เอา แห่ใส่ก่อนนะ
คือไข่กันเนี่ย
เมื่อยังขี่มา อู้สายหมูข่อยเฮ็ดนี่เขาได้บ่ได้กินไม่เสียใจ แพ้เขาบ่คักเด้ ไม่แพ้แพ้แลเขาบ่คักข้าวแข็งแรง เสียใจแล้วไผบ่ได้กินน้ำกัน
มานำมา นำมาคุณพ่อมา
บ่ทำแล้ว
เอือบไปบ่
มันเน่า
เอือบอย่ามันเน่าเนาะเพื่อสิฮอดบ้านเนาะ
เผื่อไปเผื่อมา
หลายชั่วโมงเจอได้เพื่อฮอดบ้าน นี่เขาจะเป็นย่ำกลับนี่ก็หลายชั่วโมงเจอ
โอ้ เนี่ยมันนั้น
กลับ50หลัง
กลับมาสิบหลังบัญชีว่าเขาดีเอา อ้าวบาดนี้เฮาเอือบเนี่ยนะพี่น้องเอ้ย
สูตรผ่านศูนย์ บ่ให้มันเน่า หากก็แล้วก็เมื่อมื้อนี้ยานเมื่อก็ยานฮอดค่ำ
เมื่อแล้ว อยู่เอ้ยเนี่ย
ยังก็หมดล่ะเขากินก็หมด อยู่บ่ได้แล้วเว้ยเขากินหมด มีมาต้องมีเมื่อ
หัวมีเมื่อก็ต้องมีมาอีก มีได้ก็ว่าได้นั่นอีกได้ มีเมื่อต้องมีมา
<laughs>
เมียพี่มีเมียพี่ต้องมานี่มาเพลงก็ยังบอก
อันเกิน อ่ะก็
เมียพี่ไม่มีกับเมียพี่ไม่มา
คือว่าแล้วหมดเนาะสุดเนาะ ถือว่าเฮา สำเร็จในการคั่ว บัดนี้สิไปยามกลับแต่ว่า
เออพยายามกลับได้บาท
อ๋อหายามกลับพี่น้องพาศูนย์เพิ่นกับพานใหญ่เพิ่นสิพาไปยามกลับ เนี่ยตัวนี้มันใช้ตัวนี้ กลับพิการ
ครับไรสละ
มันตัวมันบ่มีนะมันเนาะบ่มีไรมัน
โอ้ยไปแต่งใหม่บริหารเลย
มาแต่งใหม่ ไปพี่น้องเฮาพยายามกลับไปรุ่นพันกับพันศูนย์บาทนี่ กลับ50หลังเพิ่นสิได้จักแต้มรุ่นกันเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อกลับบ้าน
มือสุดท้าย
มื้อสุดท้ายของการนอนป่า
มือสุดท้ายท้ายสุด
ไปเนาะเดินทางเลย
ไป